ครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตอนเช้าไม่ได้ไปวนไปใส่ปุ๋ยอยู่ข้างบน
ไหน
เทียบตัวตัวเอานั่งเลย
เขาเรียกอะไร ไหนเนี่ยผักอะไรนี่ ผักอะไร คนนี้พี่หรือน้องนี่ ไหนพี่ยกมือ เอ้าแล้วยกทั้งสองคนแล้วคนไหนอ่ะ เอ้าคนไหนคนพี่ยกมือ เอาแล้วยกทั้งสองคนใครอะคนพี่ ไม่รู้ใครเราจะไม่รู้ไหมเนี่ยเราจะเรียกถูกไหมเนี่ย เอ้าคนไหนพี่ยกมือ แล้วคนไหนพี่ยกมือ
แล้วก็มีนมค่อยนมค่อยมาให้กันนะ
ไม่ต้องไม่มีค่ะน้องไผ่เอ้าคนนี้คนนี้พี่หรือน้อง
นมนม นมโลเบือโลบวบกัน
พี่เหรอพี่หรือน้อง
ผีบังวะ
โน่พอเขาว่าคนไหนบังมันยกมือกัน
แล้วน่าใครเอาน้ำส้มไปตั้งไว้ตรงนั้นนะ
คนไหนบัง คนไหนบังอ้าวเก่งจังเลยเอาคนไหนน้องอ้าวเก่งจังเลย นั่นแหละยกทีละคนถ้ายกสองคนจำไม่ได้เลย
มาจุ้ง
ใบอะไรนี่ แบงอะไร แบงอะไร
ใบกล้วยเลยเอาบ่ เอา
ที่การตัดป่ะ
หลัง
แบง
หลังบ้านเนี่ยพอที่โขนซัดแล้ว
แบงอะไรครับ
ก็นั้นได้โขนเลยตัดถึงโขนเลย
ไปซื้อขนมให้นะ หุ้ยให้ตังค์ตั้งห้าร้อยเก่งจังเลยอ่ะ อะไรอ่ะ รถอะไรครับ เขาเรียกรถอะไรครับ หำละ เป็นหวัดอีกแล้วเขาเรียก
น้องตาคนตาอย่างเปียอยู่เลย
เขาเรียกรถ เขาเรียกรถอะไรวะเนี่ย คนไหนบัง อ้าเอาคนไหนน้องอ้า ไหนเดี๋ยวจะหา เอฟ ซี ให้เฟดเลย I love you ก่อน I love you
ดำเต้นโน่มันติดนิ้ว นั่นแหละซีมทำมันนั่นนั่นนั่น
I love you
ถือให้กลมกลมอยู่ก้อยเอาให้กลม
I love you โอ้ยเก่งจังเลย เอ้า
เอาซีทำมั้ง เอาซีก็แข็งเร็ว
I love you I love you
เอาซีทำเร็ว เอาซีทำเร็ว
เอ้ ยเอาสองนิ้วเลยดีต่อใจ ดีต่อใจ โอ้เก่งจังเลย
คือควายควายทำเพื่อ
เออเก่งจังเลย เก่งจริงๆอันนี้ผู้ซีดไม่ทำมั้ไม่ทำ
เลิกร้องนั่นเลย
ซีดกดไรอะวันนี้
ป้านั่นนะ
ซีดเพื่อหมาตี มาตีเหรอ
ลงกลางป่าเลย
อ๋อมาตีมาตีเหรอซีด มาตีเดี๋ยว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 ตีมะคืนทีเปี้ยเลยเดี๋ยวตีให้ ใครทำมั้ใครทำซีดเหรอ ใครทำ โอ้มะทำซีดอ่าเดี๋ยวเอาไม้ไม้อันเดี๋ยวโดน
ทีล่างที่มันไม่พอ ไปลง